ครับสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการ GVN หรือ GamevenomTV ครับ เฮ้ยภูมิน
ฮะ
เออ
ออกจะช้าจะเป็นลูกตัว M R O K ช้าจะเป็นลูกตัว X
ตุ้ย
นี่ไงห้องใต้ดินนะ
แล้วตอนนี้เขาได้ทำห้องใต้ดินมานะครับ
ไม่มีที่จะใช้ด้วย
เอ้ยเดี๋ยวครับพื้นหลังก็เด้ นะ
เฮ้ย
อุ้ย
ดีนะเปิดประตูดีมันเด้งเลย
เดี๋ยวเข้าไป
ชอบตอนที่มันเด้งไง
เออ
แบบว่าพอเปิดประตูปุ๊บ ไปแหละ
เออ เฮ้ยทำไร
จ่อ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  นี่ใช้ตรง
เฮ้ย เฮ้ยปิดประตูดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มีเวลาว่างกันไปทำไมนะ
อ๋อ
ดูดิแค่ขุดแค่นี้นะ
ฮะ
ขุดแค่นี้มันได้50บล็อกดินอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ อุ้ย ไอ้บอล พูดละครใครเหรอ
เฮ้ย ไล่ออกเลย
ไม่เอาไม่เอา เฮียเกมคนชั่วช้า
เดี๋ยว part หน้าไม่ให้ cast แล้วนะ
ไม่เอาไอ้บอลขอโทษ ขอโทษไอ้บอล ไอ้บอลที่ไงแผนอย่างนี้
โอ้ยเจอดาว
เฮ้ยดาว เฮ้ยดาว
เอาอยู่ไหนอะ
อ่ะ มันอยู่บ้านเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
ไหนด้านบนเหรอ
โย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 
ไหนวะ มองไม่เห็น
โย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  โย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 
โอ้ยใครก็มีดาว นี้แน่นอน
โอ้ย
อุ้ยนี่ ลองตกตรงนี้ได้ไหมเนี่ยตกลอกกำแพง
ตกทำไมอ่ะ เฮ้ยหนึ่งโอ้ย
ไอ้บอลหนีไป
ไปกลัวเว้ย
เมื่อกี้ระเบิด
เออ
นี่คุณเอาคุณผนังก่อน
เฮ้ยมาหนึ่ง
เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยโหนมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย อีจุจุจุผู้ชายผู้ชายต้องกล้าต้องฆ่าต้องโคก
<laughs> เฮ้ยมันเข้าบ้านเราไปแล้ว
ต้องโคกต้องโคกต้องโคกโคกโคก
เข้าไปฆ่าในบ้าน
ใช่ โอ้ยเจ้าเพื่อน ต้องฆ่าพ่อข้า ต้องฆ่าที่คือ วันเอาเห็ดมา
เห็ดเหรอ
เออใส่ละ
ไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีไม่มี <laughs>
มีตั้งเยอะแบ่งไง
โอ๊ย
เก้าอี้ถึงทำเก้าอี้มาก็คราฟไม่ได้
งง
เนี่ยถึงเอาเก้าอี้มาก็อะไรอ่ะ
ตั้ง
เออนั่งไม่ได้
อ๋ออุ้ยนึง ครับไอรอนในนี่ดีกว่าอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก
เกมนี้ไม่ต้องหวังอะไรจากสังคมมากนะ
ผมไม่เอาดาบเป้าเดี๋ยวให้
อะไรมีตั้งนานละ
ดาบดาบดาบไหนขอดูดาบคุณมินหน่อย
ดาบไม้
ไหนดูหน่อย
นะ
ฟันให้ดูหน่อย โอ้ยอ่อน นี่เอานี้ไป
เออ ไหน อะไรไหนอ่ะ
เอาหนึ่งนี่
เนี่ยวูดเดนสวอร์ด อะไรของเขามี ไอ15%
นี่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  แล้วก็นี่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 เอา
เฮ้ยของหินนี่หว่าของแกอะ
อะไรอ่ะ ไม่เอาเหรอ
ไหน เดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอ้บอกว่าทำอะไรวะเนี่ย
ก็อยากฆ่าซอมบี้รำคาญมันน่ะ เอา
โอ้ทำเด็กของเขาไม่แค่เดียวพอละ
เออ
เออไอ้บอลแกคิดจะทำท็อตอันใหญ่บ้างไหม
ไม่อยากทำอ่ะทำไมอ่ะ
ยัง
เออ ไม่เห็นได้อะไรเลย
เราทำไปแล้วอันหนึ่ง เราจะปักนะ
เออ เออ
ปักตรงนี้เพื่อสังคม อันยาวไกล
โอ๊ย
นี่เออ ระว่างไง
นี่เพิ่งคราฟเสร็จเมื่อกี้
ทำไมต้องแกต้องกระโดดข้ามน่ะ อุ้ยระเบิด
เอาไว้เจาะหาแร่ไง
ไหนเอามาดิระเบิดจาก
อู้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 
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เลย
อีเดโก นี่อะไรอ่ะ มี bench ด้วยเหรอ
คือ
เหมือนแบบ มันรูปคล้ายๆเตียงนอน
ฮะ
รูปคล้ายๆเตียงนอน
อันไหน
ไอ้เนี่ยที่มันใช้ไม้8 อัน
อันไหนวะ ไม้8 อัน ไม้8 อัน ไหนวะ ไม่ใช่ อุ้ย ไอยอันนี้ part ที่เท่าไหร่ละ part ที่10นะเออ
อันแล้วนี่อะไรอ่ะ มีหมีด้วยเหรอ
มาจบคลิปจบคลิปลงมาลงมา
ไม่ ทำไมมันสั้นจังวะ
ลงมา อ่ะ ก็Terraria part ที่10ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ